จูงกะสวัสดีเมเอาบองประโอนกรบกรบคเนียสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้บ่าวเซาะกราวมานำเสนอเมนูต้มยำปลากระพงครับ10 กิโลนะครับจะมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันครับอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับ
ช่วงเชฟบ่าวเซาะกราว
ครับคลิปนี้เราอยู่กับครูทุยนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสแห่งวงการร่มบินของเราพาบ่าวเซาะกราวตะลุยสวนเลยครับที่8 ริ้วครับบ้านครูทุยเองเลยครับตอนนี้ครูทุยก็ต้องไปขุดขิงข่าให้กับบ่าวเซาะกราวนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราต้องลงสวนเองเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ไงครับปลากระพง10 กิโลที่เราตกได้ที่บ่อครูทุยครับโอ้มันใหญ่จริงๆอะครับท่านผู้ชมครับแหมเมนูวันนี้ของเราก็มีเมนูหลากหลายแต่เราจะมาเสนอเมนูต้มยำปลากระพงสูตรของบ่าวเซาะกราวให้ทุกคนได้รับชมครับหลังจากนั้นครูทุยก็พาไปตะลุยหาใบมะกรูดซึ่งเราเก็บสดๆจากต้นที่สวนเลยนะครับผักปลอดสารพิษทั้งนั้นนะแต่ครูทุยเอาแอบมาปลูกไว้อะไรตรงหลังห้องน้ำตรงนี้ บ่าวเซาะกราวก็ ไปเด็ดนะครับ ก็ปรากฏว่าโอ้โหสดจริงๆจากต้นเลยครับทุกคนแม่เด็ดไปครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบ พอเด็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับครูทุยครับนี่ครับแม่จากนั้นเราก็ไปที่ห้องครัวครับตำหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับ ตอนนี้ก็ตำไปครับตำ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 พอละแอกแหลกพอสมควรแล้วนะครับเราก็มีเครื่องเทศของเรานะครับที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้เลยนี่ครับดูเลยครับท่านผู้ชมมีหลากหลายครับจากนั้นผมตำน้ำร้อนเสร็จผมก็เอาเครื่องเทศนะครับมาลงในหม้อเลยครับใส่ไปเลยครับอันดับแรกก็ใส่หอมหัวแดงครับตอนนี้ใส่ขนอต้มยำไปก่อนครับหอมหัวแดงครับที่เราโขลกโขลกไปนะครับก็ไม่ต้องไปละเอียดมากครับเอาให้มันเป็นมีลักษณะเป็นรูปร่างหน่อยนะฮะอันนี้เป็น ตะไคร้นะครับที่ผมซอยหั่นไว้เป็นชิ้นประมาณนี้ครับหลังจากนั้นนี่ก็เป็นตะกระเทียมที่ผมโขลกไว้แล้วก็ลงไปด้วยพริกแดงสดครับเราลงพริกแดงสดไปสักใบมะกรูดครับกลิ่นหอมเริ่มโชยออกแล้วครับนี่ไงอันนี้เป็นใบมะขามอ่อนนะครับ ใบมะขามอ่อนเสร็จตัวนี้เป็นข่าแล้วก็มะขามเปียกเทลงใส่ไปให้หมดครับจากนั้นพอน้ำเดือดครับผมก็เอา ปลากระพงครับเดี๋ยวยังครับตัวนี้ใส่ เกลือป่นไปครับ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะครับหม้อประมาณนี้นะครับเราต้อง ตวง ปริมาณของ เครื่องปรุงให้ดีๆด้วยนะครับ เปิดฝาหม้อมาครับอันนี้เราก็ใส่เนื้อปลากระพงครับนี่ครับใส่ไปเลยครับทุกคน เห็นเนื้อแบบแล้วมันสุดยอดมากๆนะปลากระพงนี้ก็ ตัว ที่เราตกเบ็ดมาได้นี้ครับ10 กิโลครับ หลังจากนั้นครับเราปิดฝาให้มันเดือดไปพอสมควรนะครับพอเดือดได้สักพักนึงเราก็เปิดมาครับเติมมะเขือเทศลงไปครับเทลงไปเลยครับมะเขือเทศ สวยงามจริงๆครับพอ เทมะเขือเทศไปเสร็จแล้วปุ๊บลำดับต่อไปเราก็ ปรุงนะครับ ใส่น้ำปลาครับ ใส่ไปเลยครับประมาณ2 ทัพพีครับแต่ไม่เต็มครับประมาณนี้1 ทัพพี 2 ทัพพีครับใส่น้ำปลาให้มันมีกลิ่นหอมของน้ำปลาครับออกมาตัวนี้ก็จะเป็นมะนาวครับมะนาวที่เราบีบคั้นเสร็จแล้วครับใส่ไปเลยครับ1 ทัพพี2 ทัพพีเพราะว่าในน้ำ แกงของเรานะครับก็จะเปรี้ยวใบมะขามแล้วก็ มะเขือเทศแล้วครับตอนนี้เราก็ใส่ ใบกระเพรา แล้วก็ ต้นหอมผักชีครับเป็นการโรยหน้าถือว่า เสร็จ พิธีเรียบร้อยครับ ก็ให้นัวๆหน่อยเราก็ใส่ผงชูรสอายิโนโมโตะเข้าไปครับอย่าลืมสปอนเซอร์เข้ามาด้วยแล้วกันครับช่วยสนับสนุนบ่าวซอกาด้วยนะครับโอเคครับพอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอตักชิมหน่อยครับ ไม่อยากจะบอกเลยพระเจ้าจอร์จมันอร่อยชิบหายเลยครับโอ้โหฝีมือของบ่าวซอกกาวนี้ไปที่ไหนๆเพื่อนๆก็บอกว่าพอแล้วครั้งต่อไปไม่ต้องมาทำกินแล้วเพราะว่าติดใจครับโอเคครับลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยครับครูทุยรับประกันฝีมือครับขอบคุณครับ